สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีโอกาสพิเศษได้พูดคุยกับ ดร.จรงค์ศักดิ์ พุมนวน เกี่ยวกับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีค่ะ อาจารย์จรงค์ศักดิ์ ขออนุญาตเรียกพี่บุตรได้ไหมคะ
ได้เลยครับ คุณสาวิตรี สวัสดีครับ ยินดีที่ได้มาพูดคุยในวันนี้ครับ
เรียกเนมก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะพี่บุตร โครงการที่พี่บุตรจะอบรมมีชื่อว่าอะไรคะ
โครงการนี้เรามาถึงรุ่นที่ สี่ แล้วครับน้องเนม ครั้งนี้เราใช้ชื่อว่าเทคนิคการจัดการแมลงและสัตว์พาหะแบบบูรณาการ ตามมาตรฐาน GMP รุ่นที่ สี่ ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะพี่บุตร แล้วมีหัวข้ออะไรบ้างในโครงการนี้คะ
ในโครงการนี้มีหลายหัวข้อเลยนะครับน้องเนม เช่น ระบบ Food Safety การจัดการแมลงและสัตว์พาหะแบบบูรณาการ ไอ พี เอ็ม Program และการวิเคราะห์และประเมินประชากรแมลงครับ
แล้วมีวิทยากรท่านอื่นๆที่เข้าร่วมด้วยไหมคะ
นอกจากผมแล้วยังมีรองศาสตราจารย์ดรอดิศร เสวตวิวัฒน์และดรชัยวัฒน์ จันทร์พิทักษ์ที่จะมาให้ความรู้กับเราครับ
พี่บุตรคะ งานอบรมจัดขึ้นวันไหนและมีค่าลงทะเบียนไหมคะ
อบรมในวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผ่านทาง Zoom Cloud meeting และมีค่าลงทะเบียน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
แล้วผู้ที่เข้าอบรมจะได้รับอะไรจากการอบรมโครงการนี้คะพี่บุตร
ผมอยากจะบอกว่า การอบรมครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับผู้ที่ทำงานในอุตสาหกรรมอาหาร และต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการแมลงและสัตว์พาหะอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เข้าอบรมจะได้ความรู้ที่สำคัญและเทคนิคที่ใช้ได้จริงในการทำงานครับ และผู้เข้าอบรมยังจะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ พี่บุตร สำหรับข้อมูลที่มีประโยชน์และผู้ฟังทุกท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ค่าลงทะเบียนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และหวังว่าจะได้พบกับทุกท่านในการอบรมครับ